พรานอีลุ้ม ตะวันโพล้เพล้จวนจะลับขอบฟ้า เหล่าวิหกนกกาต่างถลาคืนคอนตอนแดดผีตากพระอ้อม ซึ่งแดงฉานเต็มท้องฟ้าด้านทิศประจิม โคนต้นจามจุรีริมทางย่านหลังตลาดหมอชิด เหล่าชายฉกรรจ์ สี่ถึงห้า คนยืนโงกเงกโบกรถเมล์ประจำทางที่วิ่งผ่านมาสายอยุธยากรุงเทพ ก้าวแรกที่เหยียบบันไดรถสัมผัสแอร์เย็นเฉียบเคล้ากลิ่นหอมอ่อนๆ ทั้งพลขับแอร์สาวชาวประชา บรรจงเพ่งสายตามารวมกันอยู่ที่เพียงจุดเดียว หมอเรวัตแบกปืนฉมวกสีดำมาเมื่อม ตั้งกาดทะมัดทะแมงเดินสายอาดอาดนำหน้า เราก้าวตาม พากันจับจ้องที่นั่งด้วยความกระดากอาย กระแอมกระไอเสียสองสามทีพอเป็นจริต ก่อนจะหย่อนก้นลงนั่งยังขวยเขินตามธรรมเนียม รถบัสปรับอากาศโลดแล่นทะยานหนีความมืดที่ไล่ตามมาด้านหลัง สองข้างทางเป็นท้องทุ่งกว้างไกลเขียวขจีด้วยต้นข้าว รอวันคมเคียวเก็บเกี่ยวเมื่อตกรวงเหลืองอาราม การเดินทางย่อมมีจุดหมาย ครั้งนี้เรามีปลายทางอยู่ที่กรุงเก่าอยุธยา เมืองฟ้าปูปลาอู่ข้าวอู่น้ำ เพราะว่ามองไปทางไหนเจอแต่ต้นข้าวกับผืนน้ำและฝูงปลา ถึงบางปะอินย่านวัดขนอนใต้ แหล่งพักพิงและพึ่งพาอาศัยของค้างคาวแม่ไก่ และนกกาน้ำเป็นพันๆตัว เมื่อเวลาล่วงเลยมาร่วมสองทุ่ม พี่ออดสิงร้ายแห่งท่าน้ำนนท์พื้นเพเดิมเป็นคนแถวนี้ ก้าวเดินนำหน้าในฐานะเจ้าถิ่น ลมทุ่งโชยมาผิวแผ่ว สัมผัสรสหอมละมุนและกลิ่นอายธรรมชาติบริสุทธิ์ กบเขียดระเบงเซ็งแซ่ขับขานรองรับสลับเสียงจิ้งหรีด และกลิ่นเจือจางของดอกสโหนริมทุ่งลอยละเลียดเตะจมูก มันเป็นคืนที่ฟ้ามน แม้จะมีดวงดาวระยับอยู่ปลายฟ้า ประดับประดาพื้นแผ่นเวิ้งกว้าง คืนนี้พระจันทร์ซุกหายเข้ากลีบเมฆ ที่เคยสุกสกาวอยู่กลางฟ้า เหลือเพียงหลืบเงาวับแวมสาดกระจายอยู่เพียงเลือนลาง บนเรือนไทยริมทุ่งปลูกคล่อมอยู่กลางสระน้ำกว้างขวาง ปลาดาปลาหมอปลาช่อนสลิดและปลากระดีโผล่จุ๋มจ๋อมอยู่ใต้ถุนบ้าน พี่จำรัดมือปืนเหรียญทองการรถไฟหลายสมัย กุลีกุจอต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดียิ่ง นักแรมทางอย่างเราทรุดตัวลงนั่งบนแผ่นกระดานกลางบ้านยังเหนื่อยอ่อน อุทัยหันไปล้วงถุงย่ามคว้าเหล้าติดมือขึ้นมา บรรจงรินแจกจ่ายท่วนทั่วทุกตัวคน พี่จำรัดหายเข้าไปในครัวพักใหญ่ เสียงตำน้ำพริกโครมครามสนั่นลั่นไปทั่วทุ่ง โผล่กลับมาใหม่พร้อมกับอาหารจานด่วนที่เพิ่งจะเสร็จหมาดๆส่งกลิ่นหอมฉุยยั่วยวนน้ำย่อย เล่นเอาพวกเราต้องกลืนน้ำลายพร้อมเพรียงกัน ผัดเผ็ดนกกวัก ผมไปต่อมาเมื่อคืนวาน เป่าจนเป็นลมได้มาสองสามตัว ลองชิมดูหน่อยสิกระดูกงี้กรอบเหมือนเคี้ยวหูหมู พี่จำรัดสาธยายสรรพคุณ ต่างคนต่างคว้าช้อนตักขึ้นมาวนเวียนรอบจมูก ยั่วน้ำลายเล่นก่อนจะยัดพรวดเข้าปาก บรรจงเคี้ยวอย่างนุ่มนวล รสชาติอร็ดอร่อยแผ่ซ่านยันปลายลิ้น ตบท้ายด้วยสุราอีกคนละสองอึกแก้เลี่ยนคอพอเป็นกระสาย เดี๋ยวเราจะไปต่อนกกวักกัน พี่จำรัดว่า พวกเราตกปากรับคำทันทีโดยไม่ต้องสอบถามให้เสียเวลา เสียงพี่ออดบนอ้อแอเหมือนคนลิ้นไก่สั้น ออกตัวว่าของีบพักผ่อน อ้างแก้ขวยว่าเดินทางมาทั้งวันมันเพลียเห็นจะไปไม่ไหว เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยลุยกัน พูดจบก็เอกเขนกลงข้างวงสุรา กลนคลอกคลอกกลับไป เราสะพายของพรุงพรังเดินลัดเข้ากลางทุ่ง ลมดึกสะบัดไปข้าวเกลียวกลาว ค้างคาวบินโฉบเฉี่ยวอยู่ทิวไม้ แสงไฟวับแวมทั้งปลายทุ่งสาดส่องระยิบระยับยามลมโชย ใบไม้ไหวสะเทิน ปลาใหญ่ฮุบผงผางอยู่กลางคลอง เอากันตรงนี้แหละ ผมมาตลบหญ้าไว้เมื่อเย็นวานพอดีพวกคุณมาโอกาสเหมาะจริงๆพี่จำรัดว่าพลางจัดแจงปักหลักขึงตะข่ายตามตำราพรานล่านกกวัก ชั่วครู่เดียวทุกอย่างก็เรียบร้อย เทปคาสเซ็ตเครื่องโตวางเตรียมไว้ทางด้านหน้า พี่จำรัดขยับแข้งขยับขาลงนั่งยองๆ ก่อนจะบรรจงจรดริมฝีปากสัมผัสผิวแผ่วกับขลุ่ยคู่ใจ สูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ก่อนจะพ่นออกมาอย่างรันจวน เสียงขลุ่ยแว่วหวานสำเนียงเพราะสนอหูวิเวกสนั่นทุ่ง สดับรับกันเป็นจังหวะจากโคน มันดังกวักกวักที่กระชั้นกึกก้องสถานไกล บางครั้งเชื่องช้าอ่อนโยนปิ่มว่าจะขาดใจ บางคราวเร่งเร้าเสียจนอารมณ์พลุ้งพล่านร้อนรุ่ม เสียงกวักกวักโหยก้องท้องทุ่งอยู่ร่วมสิบนาที นกกวักเคราะห์ร้ายอุตส่าห์มหากรรมใส่กายเมื่อตอนแก่ สุดที่จะทนทานต่อเสียงขลุ่ยได้ ถลาร่อนบินเข้ามาติดตะข่ายจนได้ หมอเรจ้องคอยทีอยู่แล้วทะยานเข้าคว้าไว้อย่างรวดเร็ว เสร็จแล้วละหนึ่งมีหนึ่งต้องมีสองสามสี่แล้วก็ห้าเตรียมจับให้ทันก็แล้วกัน พี่จำรัดหยุดเป่าหันมาบอกกับพวกเรา เดี๋ยวลองดูเทปบ้างเพิ่งจะอัดเสร็จหมาดๆชุดนี้น่ะมีชื่อว่าเสียงครวญจากนกกวัก วางแผงเร็วๆนี่แหละ พี่จำรัดเสริม หันไปคลุกคลักปลุกปล้ำอยู่กับเทปชั่วครู่ เสียงกวักกวักก็สอดแทรกความเงียบขึ้นมา กังวานแว่วไม่แพ้ขลุ่ยสดๆยุงสิงร้ายแห่งท้องทุ่งอยุธยาเริ่มโจมตีหนักข้อ พี่จำรัดส่งขวดน้ำมันมาให้ อ้าวเอาไปทากันยุง เรารับมาเทใส่ฝ่ามือลูบไล้ไปทั่วตัว กลิ่นฉุนๆแปลกๆแต่ไม่มีใครสนใจเพราะกลัวยุงมากกว่า ปรากฏว่าได้ผล ยุงร้ายเริ่มถอยทับไม่กล้าเข้ามาแอบขโมยเลือดอีกต่อไป แต่ว่าผิวหนังรู้สึกแสบๆร้อนๆเพราะพิษน้ำมันทากันยุงของพี่จำรัด เรียกว่าหนีเสือไปเจอผีหนีเจ้านี่มาเจอเอาแขก น้ำมันเริ่มออกฤทธิ์กับผิวหนัง ยุงเมืองอยุธยาเริ่มโจมตีอีกละรอบ แม้แต่กางเกงยีนที่ว่าหนาแล้ว มาเจอยุงอยุธยาปักหัวทิ่มแบบนี้ อุทัยหันไปชวนพี่วัดกลับไปนอนรอฟังผลที่บ้านเรือนไทย ยุงลพบุรีบ้านผมน่ะยังไม่โหดเท่ายุงอยุธยาเลย อุทัยบ่นอุบอิบก่อนเพ่นหนีหายไปบนถนนลูกรัง มุ่งหน้าเข้ามุ้งนอน ยามนี้จึงเหลือเพียงหมอเรพี่จำรัดและผม พี่จำรัดปิดเทปคว้าขลุ่ยขึ้นมาเป่าต่อ ผมตบยุงผัวผ่าเพราะสุดแสนจะอดทน หมอเรขยับเกาโน่นเกานี่บนอุบอิบอยู่คนเดียว เวลาล่วงเลยมาอีกนานโข ยังไม่มีนกกวักตัวที่สองบินมาติดตะข่ายง่ายๆสังเกตดูพี่จำรัดเริ่มหงุดหงิด หันมาปิดปากจามอย่างระมัดระวังไม่ให้เกิดเสียงดังมากเกินควร เสียงซีซาดสูดน้ำมูกที่ไหลออกมาเลียเล็มริมฝีปาก นานๆหันมาสั่งทิ้งดังพลืดพลาด มีนกกวักรุ่นกระทงบินเซ่อซ่ามาติดตะข่ายอีกตัวหนึ่ง หมอเรจัดการปลดลงมายัดใส่ข้องใบเขื่องที่เตรียมมา กะว่าได้แบกหามกันหลังแอ่น นาฬิกาบอกว่าตีหนึ่งกว่าๆ พึ่งจะหลอกนกกวักมาได้สองตัว นาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่งกว่าๆเพิ่งจะหลอกนกกวักมาได้เพียงสองตัว ผมและหมอเจเรยังมีความบ้าพอๆกัน ทนนั่งตากยุงรอดูผลงาน พี่จำรัดไม่ยอมเสียหน้า คิดว่าวันนี้หากหลอกนกกวักไม่ได้เป็นไม่กลับไปให้ขายหน้าชาวประชาแห่งท้องทุ่งคลองควาย เป่าให้เป็นลมตายอยู่ตรงนี้ก็ยอม เสียงสั่งน้ำมูกฟืดฟาดระคนเสียงจาม สลับเสียงผิวแผ่วกวักกวักของขลุ่ย เสียงจุบจุบร้องดังแว่วๆอยู่หน้าตะข่าย พี่จำรัดตั้งอกตั้งใจเป่าอีกยกใหญ่ เขม่นมองจุดที่มาของเสียงไม่กระพริบตา เป็นความหวังสุดท้ายที่จะช่วยกู้หน้ามือปืนเหรียญทองการรถไฟ ไม่ให้อับอายชาวประชาผู้มาเยือน มันมาแล้วหลายตัวด้วยอยู่ข้างหน้านี่เอง คอยจับให้ทันก็แล้วกัน พี่จำรัดหันมากระซิบยังแผ่วเบาที่สุด ผมและหมอเรลุกขึ้นตั้งท่าทะมัดทะแมงเตรียมตะครุบทันทีที่นกกวักบินเข้ามาติดตะข่าย เสียงขลุ่ยวิเวกแววหวานไพเราะสนอจับใจ สนั่นลั่นทุ่งอยุธยาขึ้นมาอีกครั้ง ใครบังเอิญผ่านมาได้ยินเข้าต้องหยุดฟังด้วยอารมณ์รันจวน ผมเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงขลุ่ยที่ผิวแผ่วจากฝีปากมืออาชีพ พี่จำรัดนั่งลงขัดตมาด วางมาดเป็นพระสังร่ายมนเพลงเรียกนกกวัก ใบหน้ายิ้มแย้มเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ยังไงเสียไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งต้องหลงมนเพลงบินมาติดตะข่ายช่วยกู้หน้าไว้ได้แน่นอน พลางหลับหูหลับตาเป่าเสียจนแทบลืมหายใจ บทเพลงเสียงครวญจากนกกวักโลดแล่นไปบนยอดข้าวท้องน้ำและสายลม ในขณะที่จวนจะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั้น กรรมเก่าที่ไล่มาทันเอาตอนแก่หรือสุดจะเดา เสียงขลุ่ยกลับสะดุดขาดหายเสียเฉยๆ กลับมามีเสียงจามสนั่นลั่นทุ่ง จนชาวบ้านแตกตื่นลุกขึ้นมาจุดไฟดูกันสลอน แถมท้ายด้วยเสียงสั่งน้ำมูดอีกสองสามปืด บรรดานกกวักที่ยกขโยงพากันมาอออยู่หน้าตะข่าย แตกกระเจิงจนน้ำกระจายเพ่นหายไปในดงข้าว พี่จำรัดลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน สบถออกมาพอจะได้ยิน <laughs> กลับ คำเดียวสั้นๆแต่มีความหมาย ฝากไว้โอกาสหน้า ขอไว้ลายนักเลงแห่งท้องทุ่งคลองควายไม่ให้อายแขกเมือง อรุณรุ่งของวันใหม่ แดดอ่อนยามเช้าทรยับจับบนแผ่นน้ำ ทั้งบัวเผื่อนบัวผันสันตวา ชูช่ออารามเล็มเลียผืนผิวน้ำ มีฝูงปลาเล็กๆว่ายคลอเคล้าน่าเอ็นดู เสียงนกเขาคูขันอยู่บนยอดไผ่ ทั้งเอี้ยงโครงโม่งดำบินกันขวักไขว่ กาน้ำและเป็ดแดงทลาลัดทุ่งอยู่ไกลๆลมทุ่งโชยละเลียดคลอเคลียยอดข้าว สถานไหวอ่อนโอนกระดากอายดังจริตของหญิงแรกรุ่น หมู่แมลงถลามาดมดอมดอกสโหนนา เหล่าสกุณาปักษาน้อยต่างร้องรำขับขานบทเพลงแห่งท้องทุ่ง เป็นเช้าที่สร้างฝันให้เจิดจรัสบนแผ่นฟ้า วันนี้เรามีโปรแกรมที่จะร่วมชะตากรรมพากันหานรกใส่ตัว ไปยิงนกอีลุ้มที่คลองควายโดยการนำทีมของพี่ออดและสุชิน อาหารเช้าตั้งวงขึ้นกลางบ้านพี่จำรัด นอกจากฝีมือแม่นปืนระดับเหรียญทองแล้ว พี่แกยังเก่งเรื่องหุงหาอาหารกับกับข้าวกับปลา เลี้ยงดูปูเสือพวกเราเสียจนอิ่มแปร่ไปตามๆกัน เราไปตั้งหลักเอาที่เชิงบ้านพี่ออดเอาเมื่อตะวันโด่ง เรือมาดลำน้อยจอดเทียบหัวกระไดบ้าน ยามหน้าน้ำเจิงนองท่วมทุ่งยันใต้ถุน การเดินทางสัญจรต้องอาศัยเรือเพียงอย่างเดียว แต่จะกระทุ่มน้ำลอยคอเอาก็ได้ตามแต่ถนัด สุราถูกรินแจกจ่ายไปทั่วทั่วทุกตัวคน เล่นเอาหน้าแดงก่ำเป็นลูกตำลึงสุก เพราะความกระดากอายหรือขวยเขินก็สุดจะเดาได้ แต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันรินสุราเป็นที่คลื้นเคลง เสียงพระย่ำกลองเพลตูมตาม พี่ออดจึงโผล่กลับมาพร้อมด้วยเดี่ยวปัดตั้นเก่าเก็บจากกรุวัดขนอน สภาพไม่น่าไว้วางใจเท่าไรนัก แต่เราก็ทำเป็นใจดีสู้เสือ รับมาลูบๆคลำๆเล่น หักลำขึ้นนกดูนู่นดูนี่ตรวจตราความเรียบร้อย จนสุราหมดไปอีกแบนจึงสรุปความได้ว่าปืนกระบอกนี้ใช้ได้ ท่าทางแต่ละคนยามลุกขึ้นยืนสโลสเล กว่าจะลงไปนั่งบนเรือได้เล่นเอาใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน ในท้ายรูปร่างล่ำสันถือถ่อยาว พาเรือน้อยทั้งสองลำออกจากท่าเทียบหัวกระไดบ้าน เรือนำหน้าเอียงวูบวาบทำท่าจะล่มแต่ก็ประคองขึ้นมาได้ยังหวุดหวิด ในท้ายหันหัวเรือเหออกนอกประตูเตรียมทะยานออกกลางทุ่ง เหล่าชายฉกรรจ์บนเรือพากันเฮโลสารพาโห่ร้องเอาเลิกเอาชัย จนชาวบ้านแตกตื่นไปสองสามคุ้งน้ำ ก่อนที่เรือจะตั้งลำได้ กลับหันเหออกนอกทิศทาง เสือกหัวพรวดเข้าไปติดอยู่ใต้กอไผ่ กว่าจะหลุดออกมาได้ เล่นเอาหน้าแดงก่ำของแต่ละคนซีดเป็นลูกตำลึงต้ม แดดเลยเพนร้อนเปรี้ยงปร้างเสียจนหลายคนอยากจะเป็นปลาลงไปแหวกว่ายปทุมมาอยู่ในทุ่ง เรือปีนทะยานฝ่าดงข้าวสวบสาบ ทั้งพลปืนพลบรรจุเตรียมพร้อมทุกนาที พี่ออดเจ้าของถิ่นถือปืนจังก้าอยู่กลางลำเรือ สายตาคมกริบดุจพญาเหยี่ยว ทำตาปริบๆก่อนจะเพ่งกระสินไปในรัศมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สมองอันปราดเปรียวเตรียมพร้อมที่จะสั่งงาน พี่จำรัดรับหน้าที่ที่หัวเรือ ยกพายตีน้ำให้เกิดเสียงดังจนลั่นทุ่ง นกอีลุ้มตัวหนึ่งลอยน้ำแก้ร้อน ตกใจถลาบินขึ้นเบื้องหน้า ทะยานขึ้นฟ้าก่อนจะเตรียมทิ้งตัวซุกซ่อนในกอข้าว เดี่ยวปัสตันคำรามขึ้นเป็นนัดแรกกลางเปลวแดดที่ร้อนระอุ นกอีลุ้มยังคงบินเฉย เกือบตก พี่ออดบ่นอย่างเสียดาย ผิดนะไม่ว่า เสียงแว่วๆดังมาจากเรือลำหลัง พี่ออดไม่สนใจหันมาหักลำกล้องยัดนัดใหม่เข้ารังเพลิง อีลุ้มอีกตัวถลาขึ้นมาจากกลาบซ้าย พี่ออดส่ายปากกระบอกปืนตามก่อนจะกดเข้าให้อีก เสียงปืนระเบิดจนแสบแก้วหู เรือเอียงวูบเพราะปืนถีบคนยิงจนเกือบจะตกน้ำ เล่นเอาพลพรรควีดวายกระตู้หู เพราะตกอกตกใจกลัวว่าเหล้าจะหก อีหลุมตัวนั้นยังบินเฉยไม่รู้ร้อนรู้หนาวหายลับไปกลางท้องทุ่ง แหมเฉียดไปหน่อยเดียว พี่ออดรำพัน <laughs> กลับไปตายรังละมั้ง เสียงสอดแทรกคุ้นหูออกความเห็นด้วยความปรารถนาดี อ้าวคุณชายโยลองมั่ง พี่ออดยัดปืนให้ ผมรับมาถือไว้ด้วยใจตุ้มๆต่อมๆลุกขึ้นยืนกลางลำเรือด้วยลักษณะอาการดีซ่านกำเริบ ลูกซองเดี่ยวนี่สมัยเที่ยวป่าเดินดง ยิงมาเสียจนปืนพังไปหลายกระบอก โชคพาชะตาลิขิตพามาให้สถิตถือปืนอยู่กลางลำเรือ พลาดท่าพลาดทางกดตูมตามออกไปพลัดตกน้ำตกท่าเสียนักเลงสวนพึ่งหมด จะพากันให้ชาวอยุธยาหัวเราะเอาได้ ตัดอกตัดใจเป็นไงเป็นกัน เหยียบจนถึงทุ่งคลองควายเมืองอยุธยาแล้ว ขอพิสูจน์เสียให้รู้แจ้งเห็นจริง กลับไปพอจะได้คุยให้กะเหรี่ยงฟังได้ว่า ข้านี่แหละเว้ยขี่เรือยิงอีลุ้มในเมืองอยุธยามาแล้ว ฉับพลันอีลุ้มตัวหนึ่งก็ทะเลอทะล่าบินพรวดขึ้นมาตรงหน้า เล่นเอาตกอกตกใจหลับหูหลับตากดตูมเข้าไปโดยไม่ต้องเล็ง ลืมตาขึ้นมาเห็นยังคงบินปลอเย้ยเยาะหรือก็สุดจะเดา ก่อนจะถลาร่อนลงหายเงียบเข้าก่อข้าว ทำปากจิกจักสองสามทีแก้ขวย ก่อนตั้งท่าวางมาดคาวบอยกระเหรี่ยงไล่ควาย หักลำกล้องปืนเพื่อเปลี่ยนลูกใหม่ หักลำเท่าไหร่ก็หักไม่ออก ร้อนถึงพลบรรจุต้องช่วยกันงัดแงะแคะกระแทกทุบท้องเป็นที่เอิกกระเริก เพราะเข็มแทงชนวนอักเสบ กว่าจะสำเร็จเล่นเอาหมอปืนหน้ามืดตามัวไปตามๆกัน หลังจากนั้นปัสตันกระบอกเก่าเก็บก็แทบจะไร้สมรรถภาพเสียงนกปืนสับดังแชะแชะ เป็นอยู่อย่างนี้ ทำให้คนยิงเกิดอาการเสียวเล็บขบ นานๆถึงจะระเบิดตูมตามออกมาทีหนึ่ง เล่นเอาเหล่าทารกำนันมหาดเล็กมหาดไทยพากันกลืนเหล้าไม่ลง ไม่ไหว บทพ่อจะดังขึ้นมาก็เล่นเอาสนั่นทุ่งเดี๋ยวจะพากันหัวใจวายเปล่าๆพี่ออดทำท่าไม่ไหวเลยหันไปชวนพี่จำรัดโดดตูมตามดำน้ำหายไปตามประสาคนขี้ร้อน เราพาเรือมาจอดแอบหลบร้อนอยู่ใต้สะพานคลองควาย หมอเรคงจะทนร้อนไม่ไหว คว้าแว่นดำน้ำขึ้นมาสวม หยิบปืนฉมวกติดมือขึ้นมา กระโดดตูมลงไปทะเลาะวิวาทกับปลาใต้น้ำ เสียงดิ้นตูมตามพยายามจะพาร่างสูงใหญ่ลงสู่ใต้น้ำให้ได้ เล่นเอาตกอกตกใจนึกว่าถูกจระเข้ไล่ฟัด โผล่กลับขึ้นมาพร้อมกับลูกปลาฉลาดที่คงจะตาบอด หาเวรใส่ตัวตั้งแต่แรกเกิดดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ปลายฉมวก รถมอเตอร์ไซค์สีแดงเพลิงห่อเหยียดเต็มสตรีม มาเบรกหยุดกึกจนฝุ่นฟุ้งตลบอบอวนอยู่บนสะพานคลองควาย บุรุษหนึ่งหันมาร้องตะโกนเรียกพี่จำรัด สนทนากันอยู่ราวสิบนาทีตีความได้ว่าเราจะย้ายไปยิงอีลุ้มที่ตลิ่งชัน เปลี่ยนเป็นปืนลูกซองห้านัดฟูลโชคของเรมิงตัน ตุกตุกสามล้อเครื่องสภาพพอๆกับสุนัขแก่ๆพาเรามาทิ้งไว้โคนต้นจามจุรีย่านตลิ่งชันเมืองอยุธยา ก่อนจะพากันทะร่อทะแร่เข้าไปพึ่งพาอาศัยร่มไม้ชายคาของลุงเสียมผู้อารี เราเอนหลังพักเอาแรง พอเหล้าพร่องขวด ลุงเสียมแงนมองดูท้องฟ้าจับยามสามตาเห็นว่าได้ฤกษ์ดาวโจรกำลังเด่น เลยเซ่นไหว้ไปเสียสองสามกลึบ ก่อนจะยกขบวนพากันลงเรือที่จอดรอเทียบท่า ขบวนเรือที่มีอยู่เพียงสองลำถลาออกกลางทุ่ง พลพรรคต่างส่งเสียงเฮฮาอย่างกล้าหาญ ด้วยอาการรื่นเริงเบิกบานใจเป็นยิ่งนัก ตะวันบ่ายคล้อยดวงมาทางทิศตะวันตก ลมทุ่งหอบพัดผ่าน รู้สึกวูบวาบเพราะเปลวร้อน กระจิบกระจาบนั่งร้องเพลงอยู่บนต้นข้าว ซึ่งกำลังอวบอ้วนเขียวขจี ฤดูนี้จึงเรียกกันว่าเป็นช่วงที่ข้าวกำลังแต่งตัว นอกจากวัชพืชที่ถูกปราบเรียบวุฒรวมทั้งแมลงศัตรูพืช นกอีลุ้มและอีล้ำชาวนาถือว่ามันเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ต้องปราบปรามเสียให้สิ้นซาก เพราะว่ามันจิกต้นข้าวทำเป็นรังนอนทุกวันสร้างความเสียหายให้ชาวนาเป็นอันมาก หัวเรือทะยานฝ่าดงข้าวพุ่งปราดจนน้ำแตกกระจาย พี่ออดรับหน้าที่มือปืนเป้าบิน ลุงเสียมถือท้ายอย่างเข้มแข็ง พี่จำรัดอยู่ที่หัวเรือตะโกนโวกเวกจนนกกาพากันตกใจแตกตื่น พากันบินขึ้นให้พรืดไปหมด พี่วัดตากล้องกดชัตเตอร์อย่างไม่เสียดายฟิล์ม คอเหล้าที่นั่งสะเงาะสะแงะ ยังไม่วายเสียดสีเอาให้คันเล่นๆว่า เฮ้อมีฟิล์มหรือเปล่าเพื่อนเอ้ย วันนั้นหากว่าใครผ่านไปแถวอยุธยา จะได้ยินเสียงคำรามของเรมิงตันฟูลโชกห้านัดสนั่นลั่นทุ่ง เราต่างผลัดเปลี่ยนเวียนเทียนกันยิงกันไปตามเรื่องตามราว ผิดมากกว่าถูก บางตัวถูกยิงตกแล้วแต่ไม่ตายดำน้ำหนีไป พี่จำรัดไม่ยอมน้อยหน้าให้อายนกกาตาเถนยายชีที่ไหน คว้าแว่นดำน้ำสวมหน้ากากดำตามลงไป เล่นเอาเถิดกันอยู่พักใหญ่ ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร พี่จำรัดจึงยอมขึ้นเรือ ฝูงนกกาน้ำที่อาศัยอยู่ที่วัดขนอนใต้ใกล้เคียงกับเขตตลิ่งชันบินกันขวักไขว่ ทั้งกระยางเปียกระยางขาว ต่างเดินโยงโยงหาปูหาปลาอยู่ริมบึง ปลาช่อนตัวโตๆโผล่ขึ้นมาหายใจอยู่ข้างแคมเรือ เล่นเอาฮือฮากันเสียงขลม บ้างบ่นเสียดายบอกว่าอยากได้ไปแปะซะหลังเวลาเล่าแก้เลี่ยนคอ ลุงเสียมบ่ายหัวเรือกลับคืนเหย้าเมื่อดวงอาทิตย์เกือบแดงเป็นแสงสีตากผ้าอ้อม บำเหน็จจากท้องทุ่งวางกองอยู่ที่หัวเรือ มิอาจกล่าวว่าเป็นวัฏจักรของชีวิต แต่เป็นสัจธรรมที่ผ่านพบได้ทั่วทุกมุมโลก ผมเป็นผู้หนึ่ง ที่ร่วมสร้างเวรานุบันเทิงกรรมขึ้นมา ซึ่งผมยังมีกิเลสเฉกเช่นผู้คนอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าใครจะปฏิเสธ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ พรานอีลุ้ม ติดตามเรื่องอื่นๆของ Alone Wolf Comet ได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone Wolf Comet